สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวต้นชั่วโมง NBT 16 นาฬิกาค่ะ รัฐบาลขอเชิญร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาล ชื่อบัญชี หัวใจไทยส่งไปเนปาล เลขที่บัญชี 067-0-10330-6 ธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลค่ะ กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับองค์การระหว่างประเทศ พัฒนาระบบบริการสาธารณสุขในกลุ่มต่างด้าว โดยเน้นพื้นที่ติดชายแดน 31 จังหวัดค่ะ นายแพทย์สุรเชษฐ์สถิตนิรามัย รักษาราชการแทนปลัดกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายเจฟฟรีย์ ลาโบวิตหัวหน้าสำนักงานองค์การระหว่างประเทศเพื่อการย้ายถิ่นฐานหรือ IOM ร่วมลงนามความร่วมมือสนับสนุนการแก้ปัญหาด้านสาธารณสุขในกลุ่มคนต่างด้าวในจังหวัดชายแดน เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงบริการสุขภาพขั้นพื้นฐาน และการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่คนต่างด้าว ครอบคลุมทั้งที่ขึ้นทะเบียน และยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนตามกฎหมาย โดยจะเน้นการดำเนินการในพื้นที่ชายแดน 31 จังหวัด ซึ่งมีประชากรต่างด้าวเข้ามาอาศัยจำนวนมาก เช่นตาก เชียงราย อุบลราชธานี สระแก้ว และระนอง ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขสั่งการให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และโรงพยาบาลในสังกัดทุกระดับ จัดบริการดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่เจ็บป่วยเล็กน้อยจนถึงอาการหนัก รวมถึงควบคุมป้องกันโรคติดต่อ โดย IOM จะสนับสนุนด้านการเงินให้สถานพยาบาลที่ร่วมโครงการตลอด 3 ปี เจ้าหน้าที่จับกุมแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาลักลอบเข้าเมืองได้กว่า 30 คน ขณะเดินทางไปทำงานที่จังหวัดชลบุรีค่ะ แรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาจำนวน 33 คน ถูกหน่วยทหารพรานจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 12 กองกำลังบูรพาและตำรวจตรวจคนเข้าเมืองอรัญญประเทศ จับกลุ่มได้ที่บริเวณด้านหลังตลาดศูนย์การค้าอินโดจีน ฝั่งตรงข้ามตลาดโรงเกลือ ตำบลคลองลึก อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ขณะโดยสารมากับรถกระบะหมายเลขทะเบียน 1 ทผู้เท่าทสันฐาน 9462 กรุงเทพมหานคร จากการสอบสวนนายสมศักดิ์สมัยกลางคนขับรถสารภาพว่ารับจ้างนายทุนไม่ทราบชื่อ ขับรถไปรับแรงงานชาวกัมพูชาที่บริเวณชายแดนในพื้นที่บ้านป่าไร่ ตำบลป่าไร่ อำเภออรัญญประเทศ เพื่อนำไปส่งที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ทั้งนี้จากการตรวจสอบแรงงานทั้งหมดไม่มีหนังสือเดินทางแต่อย่างใด และต้องเสียค่านายหน้าให้นายหน้าชาวกัมพูชาคนละ 2,200 บาท ถึง 2,500 บาท ภายหลังการสอบสวนได้ส่งตัวไปดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรคลองลึกอำเภออรัญญประเทศค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวกีฬานะคะ เมริซารีดโปรสาวอังกฤษนำต่อเป็นวันที่ 2 กอล์ฟเลดี้ยูโรเปียนทัวร์ที่ตุรกีค่ะ กอล์ฟเลดี้ยูโรเปียนทัวร์รายการ The Turkish Open วันที่ 2 ที่คายากอล์ฟคลับเมืองเบเล็ก ประเทศตุรกี สนามพาร์ 73 วันที่ 2 ลอร่าเดวีโปรสาวชาวอังกฤษโชว์สวิงไม่ออก เกินไป 4 โอเวอร์พาร์ รวม 2 วัน 3 อันเดอร์พาร์ อยู่อันดับ 9 ร่วม รีเบคก้า อาร์ติส โปรออสเตรเลีย หวดเพิ่มอีก 2 อันเดอร์ สกอร์รวม 6 อันเดอร์พาร์ รั้งอันดับ 4 ร่วมกับคาร์ลีบูธโปรสาวชาวสกอตติช สำหรับผู้นำหลังจบ 2 วันเป็นเมลิซารีดโปรสาวชาวอังกฤษ หวดเพิ่มอีก 4 อันเดอร์พาร์ รวม 2 วันมี 12 อันเดอร์พาร์ ทิ้งห่างพาเมล่าเพรสเวลโปรสกอตแลนด์ 3 สโตรก ส่วนผลงานโปรไทยทิตยาพฤกษถาพรนักกอล์ฟหนึ่งเดียวของไทยจบที่ 2 อันเดอร์พาร์ อยู่อันดับ 19 ร่วมค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวต้นชั่วโมง NBT ค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามชมข่าวได้อีกครั้งในข่าวภูมิภาค 17:30 น.ดิฉันพัชชาภัทรเดชาธรรมต้องลาทุกท่านไปก่อน ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ
ค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ข้อที่ 3 กตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ ข้อที่ 4 ใฝ่หาความรู้ หมั่นศึกษาเล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม